สวัสดีครับวันนี้ ก็จะพาทุกท่านมาชม รถคอก Toyota Hilux Revo ใหม่ครับ สำหรับ Revo ของเราก็จะมี เป็นติดตั้ง คอกบรรทุกแล้วก็ช่วงล่าง ไว้สำเร็จเลยนะครับ เป็นเซตมาตรฐานครับจะมีแบบช่วงล่างบรรทุก3ตันแล้วก็5ตันครับ มีให้เลือกทั้งหมด เป็น2รุ่นนะครับก็คือเครื่องยนต์ 2.4 แล้วก็เครื่องยนต์ 2.8 ครับ ครับ สีขาวครับ สีขาว อันนี้ลูกค้าสั่งมาเยอะครับช่วงล่าง5ตันนะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็เป็นช่วงล่าง5ตันนะครับของเรามีพร้อมส่งมอบเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง3ตันสีขาวอีกครับ สีเทาดำก็สวยครับตัวนี้ช่วงล่าง3ตันนะครับ รถพร้อมครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ มาชมแล้วก็มาเลือกได้เลยครับเลือกคันได้เลยครับ เป็นช่วงล่างบรรทุกนะครับตามมาตรฐานของ Toyota Motor ครับ สีเทา ครับสวยดุเลยนะครับสีเทาครับ ส่วนมากจะเป็นช่วงล่าง5ตันครับช่วงนี้คุณลูกค้า ครับใช้บรรทุกเดินทางไกลนะครับอาจจะเป็นบรรทุกผลไม้ตามฤดูกาลครับทุเรียนนะครับ ครับพอดีเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับวันนี้เทรลเลอร์วิ่งเป็นคันแรกครับหลังจากที่โรงงานปิด นะครับRevo Z Edition นะครับ เป็นพระเอกครับขายดีของเรานะครับ โตโยต้าดีเยี่ยมครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมรถนะครับ รถใหม่ป้ายแดงหรือว่าเป็นรถ คอกบรรทุกนะครับ สามารถมา เยี่ยมชมนะครับทดลองขับนะครับ มีหลายรุ่นนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นรถคอกอย่างเดียวนะครับ เป็น รีโวตัวสูง Z Edition นะครับรถเก๋ง Yaris Ativ นะครับ Fortuner นะครับ Altis Corolla Cross นะครับ มาชมได้นะครับ โตโยต้าดีเยี่ยมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ